สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต๋อมมาวัดบ้านไร่ ถนนด่านขุนทดคำปิง ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วัดบ้านไร่เป็นวัดเก่าแก่ เดิมเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆ ที่มีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2436 ค่ะ เมื่อเราจอดรถเสร็จ เราจะเจอพระอุโบสถก่อน ดังนั้นเราจึงจะเดินเข้าไปชมพระอุโบสถกันก่อนเลยนะคะ วัดบ้านไร่มีชื่อเสียงเนื่องจากพระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั้งประเทศ ท่านเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ แต่ปัจจุบันหลวงพ่อคูณได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว แต่คำสอนและคุณความดีของท่านยังคงอยู่ในใจของคนไทยไปตราบนานแสนนานค่ะ ภายในพระอุโบสถตกแต่งไว้อย่างสวยงามและเรียบง่าย และมีรูปหล่อหลวงพ่อคูณด้วยนะคะ วัดบ้านไร่มีพระอาจารย์เชื่อมวิชโลเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก จนมาถึงสมัยหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หรือพระเทพวิทยาคมเป็นเจ้าอาวาส ได้มีการพัฒนาวัดให้เจริญมากเลยค่ะ หลวงพ่อคูณมรณภาพไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2558 สิริรวมอายุ 92 ปี 70 พรรษาค่ะ เบื้องหน้าที่เราเห็นนี้เป็นวิหารเทพวิทยาคม สถาปัตยกรรมพุทธศิลป์ขนาดใหญ่ เป็นวิหารเซรามิกโมเสกกลางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย มีรูปหลวงพ่อคูณอยู่บริเวณทางเข้าด้วยค่ะ ทางเข้าวิหารมีรูปปั้นพญานาค 19 เศียรค่ะ วิหารสร้างบนพื้นที่กลางบึงน้ำขนาด 30 ไร่ ซึ่งบริเวณวิหารกว้าง 60 เมตร และยาว 60 เมตรค่ะ สะพานพญานาคที่ทอดกลายเป็นสะพานแห่งศรัทธา ข้ามผ่านโลกมนุษย์สู่โลกแห่งธรรม เราจะเข้าประตูตรงซุ้มอภิมหาบารมี พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณค่ะ ที่นี่เป็นวิหารเซรามิกโมเสก ซึ่งสร้างด้วยจำนวนโมเสกมากกว่า 20 ล้านชิ้น ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรม ศาสนา และศิลปะค่ะ เรามากราบสักการะขอพรหลวงพ่อคูณกันค่ะภายในวิหารมีเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ พระวินัย และพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงไว้ทั้งหมดค่ะ หลวงพ่อคูณเป็นพระที่เข้าถึงมวลชนทุกระดับ และจากการมีผู้ศรัทธาจากทั่วประเทศ จึงได้ร่วมกันถวายวัตถุปัจจัย เป็นเงินมหาศาล ทำให้หลวงพ่อคูณได้ก่อตั้งมูลนิธิหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เพื่อกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ เช่นการบูรณะวัด การสร้างโรงเรียน และโรงพยาบาลค่ะตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังวิหาร เมื่อเราเดินออกไป ด้านขวาจะเป็นห้องน้ำหญิง และด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำชายค่ะ สร้างห้องน้ำได้สวยและสะอาดด้วยค่ะเบื้องหน้าที่เรากำลังเห็นนี้ เป็นซุ้มอภิมหาบารมีพระพิรุณค่ะเสารอบอาคารวิหาร เป็นเสาที่บรรจุภพชาติที่พระพุทธเจ้าถือกำเนิด ทั้ง 523 ชาติค่ะ วิหารเทพวิทยาคม มีซุ้มประตูบารมีทั้ง 4 ทิศ ตรงนี้เป็นซุ้มประตูอภิมหาบารมีพระกุเวร หรือท้าวเวสสุวรรณค่ะ และซุ้มนี้เป็นซุ้มสุดท้าย เป็นซุ้มอภิมหาบารมีพระยมค่ะ วิหารเทพวิทยาคม เป็นพุทธสถานในนิกายเถรวาทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ หากใครได้มาเยือนจังหวัดนครราชสีมา ไม่ควรพลาดการมากราบสักการะขอพรหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ และชมความงามของวิหารเทพวิทยาคม วัดบ้านไร่ วิหารเซรามิกโมเสกกลางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ พี่ต๋อมขอขอบคุณที่ติดตามรับชม วันนี้สวัสดีค่ะ